แล้ว
แล้วนะครับนี่ตัวนี้จะมาลองน้ำยาเคลือบเงาสีรถนะครับ
<laughs>
นี่ตัวนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะมาลองนะคะ
ลองดู รถเพิ่งล้าง
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ใช่ล้างเรียบร้อยแล้วครับ
มาเดี๋ยวลองมาดูนะคะ ว่าจะเงาไหมอันนี้ก็เงาอยู่แต่ก็แบบเนี่ยมีคราบน้ำนะคะ มีคราบน้ำเวลาเรา
เดี๋ยวตอนเขย่าก่อนใช้นะครับ
ล้างรถ หรอ
ไม่รู้นะ เหมือนเขย่าก่อนดื่มอ่ะ แล้วก็ใส่ฟองน้ำนะครับฟองน้ำมันจะดูไม่ค่อยนั่น อืม
ตรงน้ำอาจจะดูน่ารักไปนิดนึง อืม
ลองดูนะครับ เช็ด
วางไว้ก่อนก็ได้ เออ เดี๋ยวจะได้เช็ดได้เต็มที่นะคะทุกคน
ลองเช็ดดูก่อนนะเอาไหม เราไม่เอา
อันนี้มันเสริมเกินไปนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เยอะมากนะ
เดี๋ยวเขาเช็ดผ้า ผ้าไอ้ฟองน้ำเราไม่ค่อยดีด้วยครับมีเช็ดคาร์บอนคาร์บอนนะครับ แล้วก็ลองเอาผ้านี้เช็ดอีกทีนึงครับ ผ้าแห้งครับมันเฉ่มมัน เห็นไหมเริ่มเงาแล้ว
นี่เออเริ่มเงาแล้วทุกคนคราบน้ำเริ่มไม่มีแล้ว
นะครับ นะครับมันเป็นคราบนงคราบน้ำนะครับ พอรถดูล้างมา
เดี๋ยวเราจะเช็ดไปทั้งคันนะคะ
ฟองน้ำมันไม่ค่อยดูดน้ำเท่าไหร่
นี่ไปส่วนท้ายกันบ้างนะคะทุกคน ดูดิ
เบาะเบอะใช้ได้นะครับ เป็นการรักษาสีรถเฮ้ย
วิ่งมากนี่
อืมโอเคเอาผ้าเช็ดทีครับ เนาะ ดูโดนน้ำไม่ต้องอะไรนะ
เปียกเลย
นี่ครับประมาณนี้เลย ครับน้ำ